สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาฉีดฮอร์โมน อ่าของพุทราสามรสครับพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าอยู่สวน บ่าวธงใส่ผลิตภัณฑ์อะไรนะครับพี่น้อง ก็จะมี ฮอร์โมนก็จะเป็น บูมแปดสิบแปดนะครับพี่น้องเด้อ บูมแปดสิบแปดครับอันนี้ใส่สองฝาครับพี่น้อง อันนี้ใส่สองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่า แล้วก็สิมี ฮิวมิกพัดครับพี่น้องฮิวมิกพัดครับนี่ อันนี้ เป็นผง สารอีซี่สกัดแบบเข้มข้นครับพี่น้องซึมเร็วครับพี่น้องละลายน้ำเร็ว อันนี้หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้อง แล้วก็สิมี เขาดาวครับเขาดาวอาบาเมตินครับพี่น้องเขาดาวอาบาเมติน อันนี้ก็ซอยเรื่องหนอน ซ่อนใบ ซุ่ม แมลงกัดกินใบ ของพุทราเขาครับช่วงนี้ครับเขาต้องป้องกันไว้ครับพี่น้อง พวกหนอนพวกแมงต่างๆครับซอยได้ครับ สิมี กันเพี้ยครับพี่น้องกันเพี้ย เคนสตาร์ครับพี่น้องเคนสตาร์ สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้อง แล้วก็สิมี อวอร์ดสี่สิบครับพี่น้องอวอร์ดสี่สิบอันนี้ก็ ยี่สิบซีซีครับพี่น้องต่อน้ำยี่สิบลิตรครับผสมกันครับ แล้วก็สิมี ออกซินครับพี่น้องออกซินสารแปลงเพศครับพี่น้อง ซอยให้ ติดดอกหลายครับพี่น้องติดดอกหลาย ซอยให้ จับดอกหลายครับพี่น้องบ่เป็นดอกกระเทยครับบ่ร่วงครับ อย่าใส่หลายเลยครับพี่น้องนี่อย่าใส่หลายครับ ใส่จักสิบซีซีครับพี่พ่อครับพี่น้อง ขันใส่หลายมันสิดกคักโพดครับพี่น้อง ดกคักหลายหน่วยมันสิบ่ใหญ่ครับ อันนี้ก็สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้อง กะ ช่วงนี้ก็ให้ เดี๋ยวนะ ช่วงนี้ก็ให้ใส่อินดิบน้ำนะครับพี่น้องเด้อ ใช้อินดิบร่วมด้วยสักสองครั้งครับพี่น้องครั้งละ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้อง ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร การสิซอยในเรื่องการป้องกัน <coughs> เชื้อราครับพี่น้องเชื้อรา ลาสนิมลาน้ำค้างลาต่างๆครับพี่น้อง เพราะว่า พุทรา ของเฮาจับดอกแล้ว การฉีดพ่นก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ฉีดผ้าดอกได้เลยนะครับฉีดผ้าดอกได้เลยให้ใส่หัวปรับเป็นสเปรย์ครับ เพราะว่ามันเป็น สูตรเย็นครับพี่น้องสูตรเย็นฉีดผ้าดอกได้เลยครับ ฉีดผ้าดอกได้เลย ก็อยากให้ดีกับช่วงกำลังติดดอกออกผลใหม่ๆนี่ ให้พ่อแม่พี่น้อง ฉีดบูมแปดสิบแปดกับฮิวมิกพัดแล้วก็ผสมชุดยานี่ ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องฉีด อาทิตย์ละเทียนะครับพี่น้องอาทิตย์ละเทียติดต่อกันสองครั้งครับ ติดต่อกันสองครั้งแล้วก็เฮ้าก็สังเกตบ้างครับอันนี้ ค่อยห่างออกครับพี่น้อง กระยะในการฉีดพ่นที่ดีกะ ห่างจาก จุดที่เราสิฉีดกับประมาณจะฟุตหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อประมาณฟุตหนึ่ง ปรับสเปรย์ ให้เป็นเป็นละอองเป็นฝอยครับพี่น้องละอองเป็นฝอยครับ ถ้าพื้นที่ใดมี ฝนตก ก็ให้ ผสมสารจับใบน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ ผสมสารจับใบน้ำครับ เพื่อมันสิช่วย เกาะช่วยยึดติดแล้วก็ มันสิซึมเข้า <coughs> สู่ใบ พืชได้ไวครับพี่น้อง ครับผู้ใดอยากได้ ชุดผลิตภัณฑ์ดูแล <coughs> พุทรากะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับพี่น้องเด้อ ชุดนี้บ่าวท่งกับใส่มา ปีนี้เขาปีที่ห้าแล้วครับ ก็ปีที่ห้าแล้ว ก็ได้ผลดีครับได้ผลดี ได้ผลดีครับ การรดน้ำก็ให้สม่ำเสมอนะครับพี่น้องให้สม่ำเสมอ ถ้าฝนบ่ตกกะ สองถึงสามมื้อเที่ยครับพี่น้องสองถึงสามมื้อเที่ย คลิปนี้ก็เป็นคลิป นำสาระดีๆในการเฮ็ดสวนพุทรามาบอกพ่อแม่พี่น้องฟังครับเดี๋ยวคลิปหน้า มาพอกันไหมครับ สวัสดีครับผม